Booster shots.
การฉีดวัคซีนเพื่อกระตุ้นภูมิ เรารู้อะไรบ้างเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนเข็มที่สาม ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพหรือไม่ ใครจำเป็นต้องฉีด และทั่วโลกควรพิจารณาการกระตุ้นภูมิหรือไม่ในระยะนี้ของการแพร่ระบาด สวัสดีค่ะ และยินดีต้อนรับสู่วิทยาศาสตร์ใน ห้า นาที ดิฉันวิสมิตา กุปตาสมิธ เราจะมาคุยกันกับ ดอกเตอร์แคทเธอรีน โอไบรอัน ยินดีต้อนรับนะคะ แคทเธอรีน มาเริ่มกันที่การฉีดวัคซีนเพื่อกระตุ้นภูมิและสิ่งที่เรารู้ณขณะนี้นะคะ
ค่ะ ก่อนอื่นเราควรจะแยกแยะว่าเราหมายถึงอะไรเมื่อพูดถึงการฉีดวัคซีนเพื่อกระตุ้นภูมิ สิ่งที่เรากำลังพูดถึงตอนนี้คือจำเป็นหรือไม่ที่จะได้รับวัคซีนเข็มที่สามหากคุณได้รับไปแล้วสองเข็ม มีเหตุผลอยู่สามข้อว่าทำไมเราอาจต้องฉีดเพิ่มเติมนะคะ ข้อแรก ถ้าร่างกายไม่ตอบสนอง หรือถ้าคุณเข้าข่ายกลุ่มคนที่ไม่ได้ตอบสนองเพียงพอต่อวัคซีนสองเข็มแรกที่ได้รับเรามีข้อมูลในขณะนี้ว่าผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องอาจจำเป็นต้องได้รับเข็มที่สาม เพราะว่าสองเข็มแรกไม่ได้ทำหน้าที่อย่างที่ควรเหมือนในคนที่แข็งแรงปกติดี เหตุผลข้อที่สองที่อาจต้องให้วัคซีนเข็มที่สามคือ เมื่อเวลาผ่านไป ภูมิที่คุณได้รับและสร้างขึ้นจากวัคซีนจะเริ่มถดถอย เสื่อมหรือลดลง แต่อันที่จริงข้อมูลเชิงประจักษ์ในขณะนี้ ชี้ว่าวัคซีนยังคงทำหน้าที่ป้องกันการป่วยรุนแรง การเข้ารักษาในโรงพยาบาลหรือการเสียชีวิตได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นเรายังไม่มีข้อมูลเชิงประจักษ์ที่หนักแน่นพอ ที่จะนำไปสู่การตัดสินใจว่าจำเป็นต้องให้เข็มที่สามแก่คนที่ได้รับวัคซีนแล้ว เหตุผลที่สามที่เราอาจต้องการให้วัคซีนเข็มที่สามก็คือ กรณีที่การทำงานของวัคซีนน้อยกว่า หรือไม่เพียงพอต่อการป้องกันสายพันธุ์ที่น่ากังวลที่อุบัติขึ้นใหม่ วัคซีนที่ป้องกันสายพันธุ์ที่เรากำลังติดตามอย่างใกล้ชิดในขณะนี้ ยังป้องกันการเจ็บป่วยรุนแรงได้ดีมาก โดยทั่วไปวัคซีนยังทำงานได้ดีมากค่ะ
Kate
เคทคะ แล้วมีฉากทัศน์ที่คนบางกลุ่มอาจจะต้องการฉีดเพื่อกระตุ้นภูมิไหมคะ
Of a booster shot.
ตอนนี้เรามีข้อมูลเชิงประจักษ์อยู่ว่ามีสัดส่วนน้อยของประชากร ซึ่งเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องภูมิคุ้มกันบกพร่อง และไม่ตอบสนองต่อวัคซีนสองเข็มแรก เหมือนอย่างคนสุขภาพดีทั่วไป เขาจึงจำเป็นต้องได้รับเข็มที่สามค่ะ เพื่อสร้างการตอบสนองในระดับเบื้องต้น เพราะร่างกายไม่ได้ตอบสนองอย่างเพียงพอต่อสองเข็มแรก แต่นอกเหนือจากการปกป้องคุ้มกันที่เข็มกระตุ้นภูมิสามารถสร้างขึ้นยังมีข้อพิจารณาอื่นๆอีกนะคะ เราจำเป็นต้องรู้ว่าการให้เข็มที่สามเพิ่มการตอบสนองของภูมิคุ้มกันได้จริงหรือไม่ เราได้เห็นจากข้อมูลเชิงประจักษ์ว่าเป็นความจริง และเราคาดหวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจากสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับการทำงานของวัคซีน แต่อีกประเด็นหนึ่งก็คือ แล้วเราควรจะให้เข็มที่สามหรือไม่ อย่างที่ดิฉันกล่าวไปก่อนหน้านี้ ข้อมูลยังไม่หนักแน่นพอที่จะโต้แย้งในประเด็นนี้ เรายังไม่เห็นข้อมูลที่สรุปได้ว่ามีความจำเป็นที่จะให้เข็มกระตุ้นภูมิในประชากรส่วนใหญ่ที่ได้รับวัคซีนไปแล้ว และประเด็นที่สามคือเรื่องความปลอดภัย การให้วัคซีนเข็มที่สามต้องมีการติดตามดูแลความปลอดภัย และเราอยากจะเห็นฐานข้อมูลเรื่องความปลอดภัยก่อนที่เราจะออกข้อแนะนำใดๆ ข้อมูลเหล่านั้นกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ยังไม่มากเพียงพอค่ะ
ทีนี้คำถามยังคงเป็นประเด็นที่ว่าแล้วเราควรจะพิจารณาการฉีดวัคซีนเพื่อกระตุ้นภูมิในระยะนี้ของการแพร่ระบาดหรือไม่คะ
ค่ะ เวลานี้เรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ดิฉันบอกไปตอนแรกว่า ข้อมูลเชิงประจักษ์ชี้ว่าวัคซีนที่เราได้รับไปแล้วนั้น ยังสามารถปกป้องเราจากการป่วยรุนแรง การต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลและการเสียชีวิต และนั่นคือวัตถุประสงค์หลักของวัคซีน อีกอย่างคือขณะนี้เราอยู่ในสถานการณ์ความไม่เท่าเทียมกันของคนที่ได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งและเข็มที่สอง เพื่อป้องกันการป่วยรุนแรงในประเทศรายได้ต่ำและประเทศรายได้ปานกลางค่อนข้างต่ำ มีเพียงร้อยละหนึ่ง ร้อยละสอง หรือร้อยละห้าของประชากรที่ได้รับวัคซีนแล้ว เทียบกับวัคซีนจำนวนมากที่มีการนำมาใช้แล้วในประเทศรายได้สูง และประเทศรายได้ปานกลางค่อนข้างสูงนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญในขณะนี้คือ เรื่องของปริมาณวัคซีน เป็นเรื่องของการปกป้องคนที่ยังไม่ได้รับภูมิคุ้มกันใดๆเลยจากวัคซีนสิ่งนี้จะช่วยลดการแพร่ระบาด ลดแนวโน้มการเกิดสายพันธุ์กลายพันธุ์ และทำให้เรามีเวลาพิจารณาข้อมูลมากขึ้น ว่าการฉีดวัคซีนเพื่อกระตุ้นภูมิจำเป็นหรือไม่ในท้ายที่สุด ไม่มีใครปลอดภัยจนกว่าเราทุกคนจะได้รับโอกาสฉีดวัคซีน เพื่อได้รับการปกป้องจากเชื้อไวรัสตัวนี้ ในขณะที่ความครอบคลุมของวัคซีนกำลังเพิ่มขึ้น และนั่นหมายถึงการจัดสรรวัคซีนในเวลานี้ไปยังพื้นที่ต่างๆของโลกที่ยังมีปริมาณวัคซีนไม่เพียงพอค่ะ ในขณะเดียวกันเป็นสิ่งสำคัญมากที่เรายังคงใช้มาตรการอื่นๆที่ลดการแพร่ระบาดของไวรัสต่อไป ได้แก่ การสวมหน้ากาก ล้างมือ ไม่รวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่เมื่ออยู่ในอาคาร อยู่ในสถานที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวก สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เมื่อทำควบคู่กันไปกับการได้รับวัคซีน จะปกป้องคุณทั้งจากโรคและการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส และนั่นคือสิ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญในเวลานี้ เป็นสิ่งที่จะทำให้การระบาดใหญ่นี้สิ้นสุดลงได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะเคทและนั่นก็คือวิทยาศาสตร์ใน ห้า นาที พบกันใหม่ครั้งหน้า ขอให้ทุกคนปลอดภัย สุขภาพแข็งแรง และยึดหลักวิทยาศาสตร์ไว้นะคะ